ตำนานหอยสังข์ ตามความเชื่อของอินเดีย สังอสูรเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์มาก สามารถเหาะเหินเดินอากาศ และสามารถดำลงไปในมหาสมุทรนั้นได้ วันหนึ่งสังอสูรเกิดอยากได้วิชาความรู้ ที่ทำให้ตนเองนั้นเก่งกล้ามากยิ่งขึ้น จึงไปขโมยพระคัมภีร์พระเวทมา แล้วกลืนคัมภีร์พระเวทนั้นเข้าไปในท้อง และได้ดำน้ำลงไปอยู่ในมหาสมุทร การที่คัมภีร์พระเวทหายไปนั้น ส่งผลให้มนุษย์เกิดความลำบาก ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล เกิดความแห้งแล้ง อดอยาก ต่อมาพระนารายณ์ทรงทราบ พระนารายณ์จึงได้เนรมิตกายให้ใหญ่เท่ามหาสมุทร เพื่อทำการค้นหาตัวสังอสูร ซึ่งตอนนี้สังอสูรได้แปลงร่างเป็นหอยสังข์ เมื่อพระนารายณ์ค้นพบสังอสูร พระนารายณ์จึงได้บังคับให้สังอสูรคายพระเวทออกมา แต่สังอสูรไม่ยอมคาย พระนารายณ์จึงใช้พระหัตถ์ข้างหนึ่งบีบสังอสูรไว้ และใช้พระหัตถ์อีกข้างหนึ่งล้วงเข้าไปในปากของสังอสูร แล้วลากคัมภีร์พระเวทออกมา ด้วยเหตุนี้ หอยสังข์จึงมีร่องรอยของรอยมือของพระนารายณ์ติดอยู่ และที่ปากของหอยสังข์จะเป็นร่องเล็กๆ ซึ่งเกิดจากพระนารายณ์ทรงลากพระคัมภีร์ออกมา ต่อมาพราหมณ์จึงเชื่อว่าหอยสังข์เป็นหอยที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และได้นำหอยมาใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆ เช่น การรดน้ำสังข์แต่งงาน และการใช้หอยสังข์ในการประกอบพิธีมงคล